ข่าวดีแชร์ได้
แบ่งปันน้ำใจส่งไปยังศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 จังหวัดนครนายก ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์กับศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 จังหวัดนครนายก ซึ่งเป็นสถานที่ช่วยเหลือและอนุรักษ์สัตว์ป่า เพราะสัตว์พวกนี้โดนเอามาเลี้ยง มีการค้าแบบผิดกฎหมายกลับบ้านก็ไม่ได้ หาของกินก็ไม่เป็น อิสรภาพก็ไม่มี
วันนี้เราเอาอาหารมาให้น้องๆสัตว์ป่าที่เป็นของกลาง แล้วก็นำเข้ามาอย่างผิดกฎหมายค่ะ ทั้งจากการค้าสัตว์หรือว่าเลี้ยงอย่างผิดกฎหมาย เขาก็เลยช่วยไว้ หลังจากโทรหาพี่เจ้าหน้าที่ว่าน้องๆกินอะไรบ้าง ก็ออกไปซื้อของกันเลย เลยซื้อของได้เยอะแยะเลย เราเห็นน้องก็สงสารมากๆเลยค่ะ น้องถูกเอามาเลี้ยงอย่างผิดกฎหมาย ก็เอาของมาให้น้องๆได้นะคะ ทั้งผลไม้ต่างๆ หรือจะเป็นพวกโครงไก่สำหรับเจ้าเสือที่เนี่ยไม่รับบริจาคเป็นเงินนะคะ ใครสนใจอ่ะก็ติดตามได้ที่เพจ Facebook ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 นครนายกได้เลยนะคะ
คลิปได้โพสต์ถึงการช่วยเหลือน้องๆด้วยการนำอาหารไปให้ เพราะที่นี่ไม่รับบริจาคเป็นเงิน ทำให้เรารู้ว่าคณะเจ้าหน้าที่ต้องลำบากกับปริมาณสัตว์ป่าและภารกิจการดูแลรักษามากๆเลย ใครผ่านไปแวะช่วยน้องๆได้ ที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 จังหวัดนครนายก เจ้าของกินของใช้ก็นำไปบริจาคกันได้นะคะ